สวัสดีครับผมนะครับวันนี้สิพามา ชมนะครับรถแห่ เป่าอินเตอร์ค่ายเบิงระบบนะครับ จากออกงานมาเนี่ยและล่ะสามสี่งานแล้วนะครับผมวันนี้ก็สิมาเบิง พามาชมระบบบางคนพอในหูจากว่าระบบ ของเป่าอินเตอร์เป็นระบบใด ก็ถามว่าใส่ระบบเสียงค่ายใดนะครับผม เริ่มต้นจากตัว ด้านหน้าเลยครับผม เสียงกลางนะครับ เสียงกลางเป็นตัวของพี่หมานนะครับพี่หมานนางรองนะครับเป็น เป็นโหลดใหม่นะครับโหลดใหม่ทั้งเบิด สิบ แปดดอกนะครับสิบแปดดอกมากับดอก สิบสองนิ้วไว้สี่นะครับจาก ที เค Audio นามนนะครับกาฬสินธุ์บ้านเฮานะครับ ครับเสียงแหลมก็จะเป็นเจ็ดห้าศูนย์ตูดดำ แม่เหล็กเพื่ออะไรธรรมดานะครับราคาบ่แพงนะครับลาซาด้ามีทั่วไป นะครับส่วน ด้านหลังนะครับ นะครับ เป็น super high นะครับ super high จะมี นีโออ่า นีโอรหัสอ่า แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับ D D D รหัส D แปดร้อยสี่ตัวแล้วก็มี super high ไว้สี่ นะครับตัวนี้จะตัดความถี่ที่ห้าร้อยนะครับ ห้าร้อยเฮิรตซ์ตัวนั้นจะตัดที่ หนึ่งพันนะครับ ครับจะเป็นชุด super high เป็นได high เสริมนะครับ ด้านหน้านะครับส่วนตู้ sub bass นะครับจะเป็น นะครับตู้เบสยี่สิบเอ็ดนิ้วคู่นะครับจากค่าย อ่า เอ็ม พี Power บันไพนะครับของเสียจอมนะครับ เอ็ม พี Power นะครับเป็นดอก ยี่สิบเอ็ดนิ้ว Big Sound Center ขอนแก่น ชุมแพนะครับผม นะครับผมให้เบิ่งส่วน ขุมกำลังนะครับขุมกำลังหลักๆนะครับจะเป็น JL Audio JL Audio พี วี ยี่สิบสามนะครับจาก ค่าย JL นะครับของ เฮียยุทธนาลำพูน นะครับได้รับการ แต่งเรียบร้อยนะครับจากพี่หนองซาวร้อยเอ็ดนะครับส่วนกลางแหลมจะเป็น JL Audio นะครับ เสียงแหลมก็เป็นแอมจีนแปดร้อยวัตต์นะครับ ส่วน คอร์ดนะครับ controller จะใส่เป็น ดี บี Mark รุ่นใหญ่นะครับที่จริงมีสองตัวครับรออีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็น ดี บี Mark รุ่นใหญ่นะครับไม่ค่อยได้เห็นหรอกครับโดนๆเห็นนะครับเป็นตัวสั่งมาจากนอกนะครับส่วน ตัวนี้นะครับจะเป็น Ultra Link นะครับไว้อ่าลิงก์สัญญาณนะครับจากอ่า คอร์ดมาตัวนี้แล้วก็ส่งไปหา power base เพื่อ ไม่ให้สัญญาณมันตกนะครับตก ถ้าว่าใส่อาจจะมีอาการ แอมไฟคลิปไฟแดงเร็วสัญญาณบ่ทอกันดังบ่ทอกันทั้งสิ้นนะครับ ครับประมาณนี้นะครับส่วน มอนิเตอร์จะเป็นแอมคาวนะครับผม ส่วนชุด rack นะครับ ชุด rack จะเป็น เอ็ม สามสิบสอง ซี แล้วก็ ดี แอล สามสิบสอง นะครับ ประมาณนี้นะครับก็ถือว่า ระบบเสียงรวบรวมหลากหลายค่ายนะครับ มาใส่น้ำกัน เพื่อหยังนะครับ เพื่ออ่าถือว่าเป็นการ ช่วยเหลือพึ่งพากันและกันนะครับ ของ เพื่อมันถือว่าให้มัน อ่าการเป็นการท่วงดุลนะครับ เพื่อที่ให้มันท่วงดุล การใช้งานเป็นอย่างที่ใส่หลายแบรนด์แท้ นะครับท่วงดุลกันนะครับ ถือว่าพึ่งพาอาศัยกันช่วยกัน นะครับ มีงาน สายงาน JL เพิ่นก็สั่งก็ส่งงานมาให้นะครับ นะตู้เบสก็สายงานของตู้เพิ่นก็ส่งงานมาให้ นะครับถือว่าเป็นการท่วงดุลถือว่าเป็นการช่วยเหลือ พึ่งพากันและกันยามมีปัญหามันจังบอ ติดแงกอยู่หมองเดียวนะครับ สามารถ เข้าหาได้ทุกหมองนะครับผม ก็ถือว่า ครบครันนะครับสำหรับรถแห่ ฟอร์อินเตอร์ ก็ถือว่าเป็นรถแห่น้อยนะครับ แบบประหยัดประหยัดครับผม ครับ